อสูรกายอย่าง Brock Lesnar ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนต้องรู้จักเขาคนนี้เป็นอย่างดี และก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ในช่วงจัดอันดับที่สถานีมวยปล้ำทำเรื่องเกี่ยวกับ Brock Lesnar อีกแล้วครับท่าน ก็หวังว่าอย่าเบื่อกันนะ บุคลิกและภาพลักษณ์ภายนอกของ Brock Lesnar มองดูแล้วเราอย่าไปอยู่ใกล้ชายผู้นี้ซะดีกว่า เดี๋ยวจะโดนเตะปากโดยไม่รู้สาเหตุ ยิ่งพูดน้อยๆอยู่พี่แก แน่นอนว่าในเวทีเราเห็น Brock Lesnar เนี่ยเป็นผู้หยิ่งผยองมาก และดูไม่สนใจคนรอบข้างเลย ซึ่งดูเหมือนจะไม่เคารพใครเลย ไม่เคยแม้แต่จะพูดถึงหรือชื่นชมใคร แต่นะครับแต่แต่มันไม่ใช่ซะทีเดียว ชายผู้ที่มีแต่ความหยิ่งผยอง มันก็แค่ภาพที่เราจดจำใน character เท่านั้นเอง เพราะชีวิตจริงแล้วพี่บร็อกเนี่ยแหละเป็นคนดีเขาเหมือนกันนะครับ แกมีความเคารพคนรอบข้างและเพื่อนร่วมงาน และจะมีใครบ้างล่ะ ที่อสูรกายอย่าง Brock Lesnar ให้ความเคารพชมชอบ จัดอันดับมวยปล้ำวันนี้ขอเสนอตอน หก นักมวยปล้ำที่เคยได้รับคำชมจาก Brock Lesnar อันดับ หก Triple H Triple H หนึ่งในคู่ต่อสู้ที่ต่อกรได้ยากอีกหนึ่งคนของ Brock Lesnar ทั้งสองเคยสู้กันมาแล้วหลายครั้ง ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะอยู่หลายครั้ง แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังให้ความเคารพต่อกัน โดยบร็อกได้กล่าวชม The Game ในปี สองพันสิบสี่ ว่า Triple H เป็นอีกคนที่ดีกับผมมาโดยตลอด แมตช์ของผมกับ Triple H ที่เรสเซิลมาเนียครั้งที่ ยี่สิบเก้า เป็นแมตช์ที่ผมประทับใจมากที่สุดในการกลับมาครั้งนี้ หลายคนไม่พอใจที่ผมกลับมา ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แต่ Triple H เป็นคนเดียวที่พูดให้กำลังใจผม ซึ่งผมไม่ได้สนใจคนที่เกลียดผมอยู่แล้ว ผมเป็นมืออาชีพพอ ดังนั้นผมก็แค่ตั้งใจทำงานของผม โดยไม่สนใจคนเหล่านั้น แต่ถึงอย่างไรผมก็ต้องขอขอบคุณ Triple H มากที่ยังให้โอกาสและยื่นมือมาจับกับผมด้วยมิตรที่แท้จริง อันดับที่ห้า เรมิสเตริโอ นักมวยปล้ำตัวเล็กแต่ใจใหญ่อย่าง ซิกวันไนน์ เรมิสเตริโอ ที่ได้ชื่อว่านักมวยปล้ำที่เก่งที่สุดในโลกหากวัดกันปอนด์ต่อปอนด์ ซึ่งในเดือนกันยายนปี สองพันสาม บร็อกได้ยอมรับในตัวเรและได้ชื่นชมในตัวเรว่า ผมกับเรเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน เราเป็นเพื่อนกันที่ขนาดตัวต่างกันมาก เรสนิทกับเคิร์ตแองเกิลซึ่งนั่นทำให้ผมรู้จักเรอีกทีจากเคิร์ต เรคือนักมวยปล้ำที่น่าทึ่งมาก เขามีสไตล์การปล้ำที่เห็นแล้วเราต้องทึ่ง การปล้ำสไตล์เม็กซิกันเป็นการปล้ำที่เหมือนศิลปะ เรสามารถใช้ทุกส่วนบนเวทีเพื่อสร้างสรรค์ให้เกิดแมตช์ที่ยอดเยี่ยมได้ทุกครั้ง ผมคิดว่าเรคือนักมวยปล้ำที่เก่งที่สุดในโลกเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ อันดับที่สี่ อันเดอร์เทเกอร์ ไม่พูดถึงคงไม่ได้แน่นอนกับ Dead Man The Undertaker ตำนานนักมวยปล้ำตัวท็อปของสมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มาทุกยุคทุกสมัย สร้างผลงานเอาไว้มากมายอย่างเช่น การสร้างสถิติไร้พ่ายในเรสเซิลมาเนียกว่า ยี่สิบเอ็ด ครั้ง แต่แล้วสถิติอันยาวนานก็ได้ถูกทำลาย โดยเจ้าอสุรกายยุติสถิติไร้พ่ายของน้าผีไปด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อหนึ่ง ในศึกเรสเซิลมาเนียครั้งที่ สามสิบ จนเป็นเหตุการณ์ที่ช็อกโลกกันมากในตอนนั้น เออผมนี่แหละคือคนที่ทำลายสถิติไร้พ่ายของเทเกอร์ และผมก็เป็นคนแรกและจะเป็นคนเดียว มันคือความจริงที่จะไม่สามารถปฏิเสธมันได้ เอาแล้วผมล่ะพี่บล็อก ผู้คนไม่รู้เบื้องหลังหรอกว่าผมเคารพเทเกอร์มากแค่ไหน คนที่รู้ดีก็คือผมกับเทเกอร์ ตั้งแต่สมัยก่อนที่ผมเข้าสู่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ในช่วงแรก เทเกอร์ช่วยสนับสนุนผมมาโดยตลอด เราสู้กันหลายครั้ง ส่วนใหญ่ผมจะชนะ ใช่ ทุกครั้งเลยที่ผมชนะ และไอการที่ผมชนะเนี่ย นี่ไม่ใช่ความต้องการของผม แต่มันเป็นความต้องการของเทเกอร์เอง เขาบอกว่าผมคือคนที่เหมาะสมที่จะหยุดสถิติไร้พ่ายของเขาในเรสเซิลมาเนีย เราทำงานด้วยกันด้วยความเคารพ ผมชื่นชมเทเกอร์มาโดยตลอด และต้องขอบคุณมากที่ตลอดเวลาเทเกอร์ช่วยทำให้ผมแข็งแกร่งยิ่งขึ้น อันดับที่สาม The Shield The Shield นี่พี่บล็อกเราสู้ฮกทั้งแก๊งเลยนะครับ ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบหก หากพูดถึงนักมวยปล้ำรุ่นใหม่ๆ ที่ประสบความสำเร็จมากถึงมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นกลุ่มนักมวยปล้ำที่ใช้ชื่อว่า The Shield ประกอบไปด้วยสมาชิกทั้งหมดอยู่ สาม คนได้แก่ดีนแอมโบรส เซธโรลลินส์ โรมันเรนส์ ก็ได้ประสบความสำเร็จมากมายคว้าแชมป์นับไม่ถ้วน อย่างเช่นแชมป์โลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ทั้ง สาม คนนี้ก็ได้เป็นกันหมดแล้ว ดังนั้นจึงปฏิเสธไม่ได้ว่า The Shield เป็นนักมวยปล้ำดาวรุ่งที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในยุคใหม่ ให้ผมพูดถึงนักมวยปล้ำรุ่นใหม่เหรอ The Shield ไง ผมสู้กับพวกเขามาครบทั้งสามคนแล้ว ทั้งหมดคือนักมวยปล้ำรุ่นใหม่ที่จะช่วยเป็นหน้าตาของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ต่อไป ทั้งสามคนนั้นมากด้วยฝีมือ มากด้วยความสามารถ เซธโรลลินส์คือนักมวยปล้ำตัวเล็กในมุมมองของผม แต่เขาสามารถที่จะทำให้ดูดีเมื่อต่อสู้กับคนตัวใหญ่ๆ ผมชอบหมอนี่นะ หมอนี่สามารถปล้ำได้หลากหลายสไตล์ เหินเวหาก็ได้ ปล้ำแบบจับทุ่มจับล็อกก็ได้ นักมวยปล้ำน้อยคนที่จะมีความสามารถเช่นนี้ ดีนเอมโบรสเหรอ บอกตรงๆเลยนะ ผมไม่ชอบขี้หน้าไอ้หมอนี่สักเท่าไหร่ มันดูกวนประสาททำให้ผมอารมณ์เสียมากเมื่อเห็นหน้าไอ้หมอนี่ จนกระทั่งเราได้สู้กัน ผมกลับชอบไอ้หมอนี่ขึ้นมา มันบ้าบิน มันใจถึงมาก มันเป็นนักมวยปล้ำเพียงไม่กี่คนที่กล้าสู้กับผมแบบนี้ มันไม่กลัวผมเลยไอ้ชิบหาย เรสเซิลมาเนียครั้งที่สามสิบสองไอ้หมอนี่ก็ตื้อผม อยากทำโน่นทำนี่ เหมือนมันไม่กลัว มันไม่กลัวเจ็บปวดอะไรเลย แต่ก็ดีนะ มันใจถึงดี ผมเลยกลับชอบไอ้หมอนี่ตั้งแต่นั้นมา โรมันเรนน่ะเหรอ สั้นๆเลยพวกคุณรู้จักดีนักมวยปล้ำที่ดีที่สุดสำหรับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ไอ้หมอเนี่ยคือนักมวยปล้ำที่ตรงตามแบบฉบับที่สมาคมต้องการ ผมคิดว่าเขาเหมาะสมที่จะเป็นหน้าตาของสมาคมคนต่อไป แต่มันอาจจะต้องปรับอะไรนิดหน่อย หรือไม่ก็ไม่รู้ มันก็ต้องพิสูจน์ให้ตัวเองว่ามันเหมาะสมหรือไม่ อันดับที่สอง เอ เจ Styles นักมวยปล้ำมากฝีมือ จนหลายคนยกให้เป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำอาชีพที่ดีที่สุดของโลก แค่ระยะเวลาไม่ถึงครึ่งปีที่ย้ายเข้ามา ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เอ เจ Styles สามารถคว้าแชมป์โลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ในสมัยแรกมาครองได้สำเร็จ ในช่วงปลายปี สองพันสิบเจ็ด เอ เจ ก็สามารถคว้าแชมป์โลกเป็นสมัยที่สองมาครองได้อีกครั้ง ซึ่งช่วงที่ เอ เจ เป็นแชมป์โลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มันก็ตรงกับศึก Survivor Series แน่นอนตามประเพณีของศึกนี้ Raw ต้องปะทะ SmackDown แต่ครั้งนี้มันไม่ธรรมดา เพราะ เอ เจ ถือแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี พร้อมกับเป็นตัวแทน SmackDown และก็ต้องมาสู้กับ Brock Lesnar ที่เป็นแชมป์ Universal ผู้เป็นตัวแทนของฝั่ง Raw ทั้งสองก็ต้องมาห้ำหั่นกันในศึก Survivor Series และผลก็คือ เอ เจ แพ้นะครับ แต่ถึงอย่างไรนั้นก็ทำให้ Brock Lesnar หมดสภาพเช่นกัน พีบล็อกนี่ตัวแดงเถือกเลยถ้าจำกันได้นะ หลังจากจบแมตช์พีบล็อกก็เอ่ยชมว่า ใน Survivor Series ที่ผ่านมา เป็นแมตช์ที่ผมชอบมากที่สุดใน สามถึงสี่ ปีมานี้ คู่ต่อสู้ของผมคือ เอ เจ Styles เขาเป็นนักมวยปล้ำที่มีพรสวรรค์นะ เขาทำให้ผมรู้สึกได้ถึงมวยปล้ำขนาดแท้ หลังจากที่ผมไม่ได้สัมผัสถึงมวยปล้ำที่แท้จริงมานานแสนนาน สุดยอดไอ้หมอนี่ ผมไม่ค่อยอยากบอกต่อสาธารณชนหรอกนะ แต่ครั้งนี้ผมยอมรับ ยอมรับจริงๆ หากคุณสังเกตตอนจบแมตช์ระหว่างผมที่เดินกลับหลังเวที ผมหันกลับมามอง เอ เจ Styles นั่นหมายถึงการยอมรับว่านักมวยปล้ำอย่าง เอ เจ Styles คือคนที่ผมยอมรับ อันดับที่หนึ่ง The Rock อันดับหนึ่งที่ไม่พูดถึงเขาคนนี้คงเป็นไปไม่ได้เลย เพราะ The Rock นั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสำคัญอย่างมากต่อหน้าที่การงานของ Brock Lesnar ในการเป็นนักมวยปล้ำอาชีพ ไม่ว่าจะหน้าฉากหรือหลังฉาก The Rock เป็นคนที่ชื่นชอบในตัวของ Brock และพร้อมให้สนับสนุนให้คำแนะนำกับ Brock เสมอมา ดังนั้นก็ไม่แปลกใจเลยว่าจะให้การชื่นชมและเคารพต่อ The Rock โดยพี่บร็อกได้กล่าวว่า ช่วงที่ผมออกจาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นักมวยปล้ำที่ผมนึกถึงมากที่สุดก็คือ The Rock The Rock รู้ตัวเองว่าเขากำลังจะเปลี่ยนเส้นทางอาชีพ เขาก็เลยยินดีที่จะช่วยสนับสนุนผมในตอนนั้น ผมสามารถชนะ The Rock ได้ จนกระทั่งผมเป็นแชมป์โลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ที่อายุน้อยที่สุด The Rock ก็คือหนึ่งในผู้สนับสนุนผมไม่เพียงแค่เท่านั้น The Rock ยังช่วยสอนช่วยชี้แนะผมหลายอย่าง สอนข้อคิดให้ผมมากมาย สอนให้ผมรู้ว่าควรจะทำอะไร ผมชื่นชมในตัว The Rock นี่คือบุคคลสำคัญอีกหนึ่งคนที่ช่วยเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของผม โอ้ยเหนื่อยทำเสียงให้มันเข้ากับ character ของบร็อกนะ โหดๆเหี้ยมๆ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ หก นักมวยปล้ำอาชีพที่เคยได้รับคำชมและให้การเคารพจาก Brock Lesnar บร็อกอาจจะดูหยิ่งผยอง แต่ความจริงแล้วพี่บร็อกเองก็เป็นคนที่มีความเคารพต่อผู้อื่นมาก เพียงแต่พี่แกอาจจะไม่ค่อยแสดงออกให้สื่อหรือคนทั่วไปได้เห็นกันเท่านั้น ซึ่งบางทีเราก็ดูคนแค่ภายนอก ซึ่งมันดูไม่ได้จริงๆนะครับ ภาพลักษณ์หรือบุคลิกภายนอกมันเป็นอีกแบบ ส่วนข้างในตัวตนจริงๆเราอ่ะ มันอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้ บางทีเราก็ไม่ควรตัดสินใครด้วยการมองเพียงแค่ภายนอกนะครับ ที่จะตัดสินว่า เอ้ย คนนั้นไม่ดี คนนี้ไม่ดี ดูอย่างพี่บล็อกนะครับ นี่แหละสุดยอดนักมวยปล้ำอาชีพ และนักสู้ตัวจริงอย่าง Brock Lesnar จะอันดับตอนหน้าจะเป็นตอนอะไรนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดจากอันดับตอนใหม่ๆของช่องสถานีมวยปล้ำของเรา แต่สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปกินน้ำก่อนแป๊บ